ที่นิยมนะฮะ อันแรกก็คือชุดเซ็ตทอดรวม ข้าวแกงกะหรี่ หมูทงคัตสึ
โอโคโนมิยากิพิซซ่าญี่ปุ่นค่ะ แกงกะหรี่เนี่ยอันดับหนึ่งเลยค่ะ ส่วนทาโกะกับพิซซ่าญี่ปุ่นส่วนมากทุกคนจะสั่งค่ะ อยู่ไทยได้ปีนึงแล้วค่ะเพิ่งเปิดค่ะ ทุกอย่างปรับหมดเลยเป็นสูตรของเขาหมดเลย ไม่ใช่สูตรทั่วไป ลูกค้าบอกว่าไม่เคยเจอแบบนี้
ว้า
ต้นตำรับบ้านเขาเลย
ว
เป็นคนนาริตะเนี่ยบ้านเกิดเขานี่เขาถ่ายมาพูดไทยไม่ได้ เยอะค่ะเยอะค่ะต่างชาติเข้ามาบ่อยค่ะ ญี่ปุ่นก็เยอะทุกอย่างวัตถุดิบของญี่ปุ่นหมดเลยค่ะ คือจะไม่ผสมของไทยค่ะแกบอกเดี๋ยวไม่แท้ปานีตมากต้องพิถีพิถัน
คนเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวนี้ลูกค้ารู้จักกันเยอะแล้วค่ะโอ้ลูกค้ามาแบบล้นร้านทุกวันเลยแล้วกลางคืนไม่พอต้องกลับกันเยอะเลยค่ะ แล้วบางคนนะนั่งรอเป็นชั่วโมง2
โอ้
ชั่วโมงก็รอค่ะต้องทำไปเรื่อยๆ คือเชฟถ้าไม่เป๊ะแกก็ไม่ปล่อยอะค่ะ แกจะพิถีพิถันมาก แต่ลูกค้าน่ารักค่ะไม่มีใครบ่นเลย บางคนก็นั่งรถมาจากกรุงเทพโดยตรง ก็ทำกันสองตายายนี่แหละค่ะ ส่วนใหญ่ลูกค้ารีวิวให้หมดเลยค่ะ ราคานี้ลูกค้าตั้งให้ค่ะ ทีแรกถูกกว่านี้อีกลูกค้าบอกแล้วพี่จะมีกำไรอะบอกไม่มี
แล้วได้อะไรอย่างนี้
ได้กำไรชีวิตได้มีความสุขให้ลูกค้าทานอร่อยก็โอเคแล้วค่ะ ชวนกลับญี่ปุ่นแกไม่กลับ แกบอกว่าแกรักประเทศไทย
บอกชื่ออะไร
ฝากร้านทาโกอิจิด้วยนะคะ อยุธยาเลยสถานีรถไฟประมาณ 900 เมตรค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ถ้ามาที่นี่รับรองว่าทุกคนต้องชอบแน่ๆ